ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพนะครับอันนี้เครื่องพี่น้องเราส่งมาซ่อมนะครับเป็นเครื่องของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า เป็นยังไงยังไม่ดูครับ เป็นของพี่น้องจาก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่งตรงมาหนองคายเลย <laughs> ลองดูครับลองดู มันเป็นอะไรนะครับบอกว่าไม่ติดนะครับ สาเหตุเป็นน้ำอันใด ปัญหาของเครื่องนะครับแต่ละวันแต่ละ มือนะครับมันก็มีปัญหา เครื่องยนต์กลไก สิ่งที่ส่งมาให้ อันนี้เป็น คาบิวครับคาบู นะครับ แหวนใหม่ ในกล้องครับ อันนี้จะเป็นลูกลูกเดิม เออ อันนี้ก็ได้บอกคนเท น้ำมันเครื่องออกนะครับก่อนจะส่ง ก่อนส่งนะครับก็เทน้ำมันเครื่องออกหมด ต้องมาใส่น้ำมันเครื่องใส่น้ำมันเบนซินดู มันไม่ติดมันเกี่ยวอะไร เครื่องไม่มีแรงอัด อืม แรงอัดบ่มีครับ อืมไม่มีแรงอัดหลวมร้อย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  หลวมหลวมหลวมเลยเดี๋ยวต้องมาเช็คดูก่อนนะครับ ก็มาลื้อดูก่อนนะครับ มัน ดึงมันไม่มีแรงนะครับแรงอัดไม่มีมันจะเกี่ยวอะไร พี่น้องเราก็ว่า เปลี่ยนลูกสูบแหวนเอ้ยใช่ใช่ เปลี่ยนแหวนลูกสูบ ของเทียม คงไม่เกี่ยวนะครับของเทียมก็ติดได้ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เอา เอา ไม่ยังนอตกออกมาเนี่ย หืม พัดลมหรืออะไรแตก หืม ใบพัดก็ไม่แตกนะ ตกมาจากไหน โอ้ เอา จีบช่องลม ช่องระบายลมไม่เป็นไร เอา <laughs> สงสัยมันไปกระแทกอะไรไม่รู้ แตก แต่ก็ไม่สำคัญหรอกตัวนี้ ไม่เป็นไร แตกนะครับ บ่ไปยัง อืม ต้องมาลื้อดู เบิ่งว่าวกันนะครับ ไฟก็มี แต่ว่า สายท่ออากาศ ไม่มีบ่มีสายท่ออากาศส่งมาเลยครับ <laughs> ไม่มีสายท่ออากาศ เดี๋ยวเอาหาของเก่าใส่ ทีนี้มาติด ก้านนะครับใส่คอชำคลัตช์เข้าจะลองเครื่องดู เพราะว่ามันมีก้อนคลัตช์อยู่นะครับถ้าไม่ใส่คอชำคลัตช์นะครับเวลาเรา สตาร์ทเลย ก้อนคลัตช์จะระเบิดเลยนะครับ ต้องใส่คอชำคลัตช์ล็อกนะครับ ถ้าไม่ใส่ก้อนคลัตช์แล้ว ไม่ต้องใส่คอชำคลัตช์ก็ได้นะครับอันนี้มันอันตรายต้องใส่ เผื่อมันติดนะครับ จะมาลองดูว่ามันจะติดไหมนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนแหวนลูกสูบใหม่นะครับ มันมันต้องติดนะครับ มาลองดูก่อนครับเดี๋ยวใส่หัวเทียนลอง ใส่คอชำคลัตช์แล้วใส่หัวเทียนลองสตาร์ทดูก่อนครับเผื่อมันติดนะครับ แก้ไขแก้ไขเพราะว่า เจ้าของเครื่องก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตั้งวาล์วก็ถูก นะครับพอดี มาร์กก็ ตั้งถูกนะครับ มันต้องติดนะครับอย่างนี้นะ แป๊บเดียวจะมืดแล้วเอาใส่ ฝาครอบเข้าไป อันนี้ก็ จะหกโมงเย็นแล้วครับ มืดแล้วมาเช็คตอนค่ำ ไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ต่อ ทดลองดูก่อนครับมันจะเสร็จไหมมันจะ ได้ทำอะไรต่อไหม ไม่มีมาก็เอาตัวเก่าแต่มันแตกครับ ก็ ใส่พอพอได้ลองเครื่องนะครับ น้ำมันผมก็ใส่ใส่ไว้แล้วครับ นอกรายการ กลัวมันจะยาวนะครับ เผื่อมันจะได้ผ่าเครื่องอะไรมันจะยาวไป ถ้ามันได้รื้อใหม่นะครับ ลองดูลองดู อืม อืม ตัวนี้เป็นคาบูใหม่ เดี๋ยวผมจะ คาบูใหม่สงสัย สงสัยขาเข็มนะครับ สงสัย เข็มลูกเร่งนะครับ เดี๋ยวลองแกะลูกยางออกก่อน แกะลูกยางลองลองคลายออกสักหน่อยนะครับ บางทีมันอาจจะขึ้นไม่ได้น้ำมันนะครับ คลายสักนิด มาลองดู ปรับเร่งสักหน่อยครับ อืม อืม เหมือนจะติด เดี๋ยวคลายสักนิดครับ มืดนะครับ คลายตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะ คลายฝาวาล์วออกสักหน่อย พอคลายฝาวาล์วออกทำไมมันอัดนะครับ พอหมุนน็อตสองตัวบีบลงไป ไม่อัดเหมือนมันกด กดหัววาล์วหรือยังไงนะครับดูนะครับ อันนี้ผมคลายน็อตสองตัวขึ้นมานะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับคลายคลายน็อตขึ้นมานะครับ มันติดได้ครับ ครับ อันนี้ก็ มันมืดครับไม่ได้ติดไฟเลยอยู่ข้างนอกนะครับ โอเคติดแล้วครับมัน ต้องมาแก้ไขตัวหลังคาวาล์วอีกครับ หลังคาครอบวาล์วตัวนี้ฝาครอบวาล์ว เวลาเวลากด น็อตสองตัวลงแน่น เหมือนมันกดวาล์วหรืออะไรก็ไม่รู้ครับมัน ความอัดไม่เกิดนะครับ พอเราคลายออกก็มีความอัดนะครับเดี๋ยวผมจะมาเช็ค ข้างในก่อนครับ เหมือนมัน ไปกด ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับไม่เคยไม่เคยเห็นนะครับที่จะกด อืม แต่ว่าผมก็มีของ ตัวนี้มันยังไงมันก็เท่าๆกัน ทดลองใส่ดูก่อนครับ ว่ามันจะกดเหมือนกันไหม มันก็ เท่าๆกันนะครับรุ่นเดียวกันด้วย เดี๋ยวลองดู ก็แปลกนะครับ สาย ต้องใส่เวลาสตาร์ทนะครับเพราะว่า อาศัยให้น้ำมันเครื่องมันจะวิ่งมาผ่านเข้าไปเลี้ยงลูกสูบแหวนด้วย ไอน้ำมันนะครับ ถ้าไม่ใส่นานๆไปมันร้อน เสือสูบแหวนจะเสีย ไปไปมามาก็มืดนะครับ ได้ติดไฟแล้ว หมุนน็อตแน่นแล้วนะครับมามาลองสตาร์ทดู ไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะมันร้อนอยู่ ใส่ฝาวาล์วตัวนี้มันได้นะครับ ตัวนี้ทำไมมันบีบ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องแก้ไขนอกรายการ เปลี่ยนฝา เปลี่ยนฝาตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าตัวเดิม ลูกยางที่ติดมากับตัวเครื่อง ลูกยางท่ออากาศ ตัวล่างนะครับ ตัวนี้ดีนะครับ ยังอ่อนยังนิ่มดี แต่ตัวของผมเอามาใส่อะไรลืมมาออกนะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยน จะตัวนี้ให้นะครับ ตัวนี้ผมจะ เก็บเป็นอะไรไปมันรอยแตกด้วยครับ เพราะว่ายางตัวนี้ถ้ามันแข็งก็ไม่ดีนะครับให้มันอ่อนๆนิ่มๆอย่างนี้มันจะดี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ มีเท่านี้พี่น้อง ก็ติดได้มาตั้งไกลนะครับของพี่น้องเรามาจากบุรีรัมย์ครับก็ มันก็ไม่เป็นอะไรแล้วนะครับเจ้าของเครื่องเปลี่ยนเองลูกสูบแหวนนะครับ ตั้งเองนะครับ ตั้ง วาล์วตั้งมักเอง ตั้งถูกหมดครับ แต่มันผิดที่เดียวคือ ฝาวาล์ว ไม่รู้มันไปกดตัวไหนสงสัยจะไปกดหัววาล์วก็ไม่ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเวลากด หมุนน็อตลงแน่นๆมันจะ มันจะแรงอัดหมด เหมือนเหมือนวาล์วเหมือนเหมือนกดให้วาล์วอ่าสมมติว่า อันนี้เป็น บ่าวาล์วใช่ไหมครับอันนี้เป็น เป็นวาล์วนะครับ ทีนี้มันจะมันจะติดอย่างนี้ใช่ไหมครับวาล์ว วาล์วตีนวาล์วนะครับมันจะติดนี้นะครับเวลามันโดนกดมันก็จะเปิด ให้อากาศเข้า มันจะอยู่อย่างนี้มันไม่มันไม่อัดอย่างนี้นะครับ มันมันจะมันจะออกมาประมาณนี้ มันก็เลยอากาศก็เลยโล่งเลยมันไม่ติดถ้ามันมันชิดอย่างนี้มันก็อัดนะครับเวลามันเปิดก็ระเบิดอัด มันก็ ติดนะครับ สำหรับ คาบิว ตัวเดิมนะครับ กับแหวนตัวใหม่อยู่ข้างในเดี๋ยวจะแกะดูทีหลังนอกรายการนะครับลูกสูบเดิม สูบเดิมไม่ต้องแกะหรือจะ เอามาใส่ทำนอกรายการก็ได้นะครับอันตัวนี้นะครับสำหรับ สำหรับคาบิวตัวตัวตัวเดิมมากับเครื่องนะครับตัวนี้อยู่ข้างในกล่อง เดี๋ยวจะเอาออก มานอกรายการมาสตาร์ท แกะสตาร์ทดูนะครับ เผื่อว่ามัน มีปัญหาจะมาล้าง แก้ปัญหาให้นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับพี่น้องที่มาติดตามชมนะครับเส้นผมบังภูเขานะครับ นิดเดียว อย่างนี้นะครับเรามองไม่เห็นแล้วก็บางบางทีเราก็คงจะ คิดไม่ถึงนะครับว่ามันจะกดตัวนี้ตัวเดียว พอคลายน็อตขึ้นมามันติดได้นะครับ ปัญหาอย่างนี้นะครับพี่น้องก็เอาไปคำนวณกันบางทีก็มีอย่างนี้นะครับคิดหาทางแก้ไขกันอย่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชม ทุกทุกคนนะครับสวัสดีครับ